แล้วนางก็กด
สแน็คชอบกลิ่นไหน
ชอบกลิ่นสีน้ำเงิน
ชอบกลิ่นนี้ ที่ฉีดตรงนี้คือสีน้ำเงินใช่ที่ฉีดตรงนี้คือสีน้ำเงิน
อ๋อที่ฉีดตรงนี้ อ๋อที่ฉีดตรงนี้
มันเขียว
เดี๋ยวต้องฉีดคืนแล้วแหละน้องแน็กบอกว่าเราเหมาะกับสีนี้ ซึ่งน้องไม่ชอบกลิ่นนี้นะ
มันหวาน
ฉีดตรงนี้
ฉีดตรงนี้มานี่มานี่ฉีดตรงนี้
ออกแนวสุดๆไหนบอกว่าไม่ชอบไง
โอ้ โหเยอะมาก
ว้าย
อ่ะ
เรียกอาบละ
ลองดมดูหรือได้กลิ่น
อ่ะเห็นฟุ้งมานี่ละ
ดมอ่ะ ไม่ได้กินเหมือนเดิม
จบ ฉีดจนวินเธอไม่ได้กลิ่นเราเลย เออ
เฮ้ยคอเปียกเลยนะฉีดจนคอเปียกทุกคนคิดดูดิ
เออ ฉีดเฮ้ยแต่หอมนะ หอมแต่ว่าหนูไม่
ลองหอมหน่อยได้ไหม
เนี่ยหอมมาตรงนี้เลยโอ้โห
หอมค่ะคือมันฟุ้งมาก
มากอ่ะสีเนี้ย จริงหอมจริง
ถ้ามันหอมเราขอลองหอมได้ไหม
อ่าออกแนวละหนึ่ง
ไม่
โอ้ยขอบคุณ
เอา
ให้มันไลฟ์มาจีบกันอีกแล้ว
เอา
ไปสิ
น้องไม่หนูคืน
ไปขายของ
กินกันใหญ่เลย
ลุกขึ้นไปขายของแล้วไปขายของ
เดี๋ยว TikTok โดนแบน เต็มปอดเลย
เดี๋ยว TikTok แบนนะ
ไม่ได้กลิ่นจริงเหรอ
ไม่ได้กินอะไรเลย
จมูกพังแล้วเนี่ย
แรงมาก